รีวิวกระดานขัดคาร์บอนพร้อมกระดาษทราย ตัวช่วยสำหรับขัดรอยเก็บเกล็ดที่มีถึง 3 ขนาดด้วยกัน ซึ่งทั้ง 3 ขนาดจะมีด้ามจับที่ไม่ยาวมากเหมือนพวกตะไบขัดเล็บ มันช่วยให้เราจับถนัดมือ และเหมาะกับงาน gunpla ที่ชิ้นงานมีขนาดเล็ก วิธีติดตั้งก็ไม่ยากเพียงแค่ลอกแผ่นกาวที่ด้านหลังกระดาษทราย แล้วแปะลงไปที่ด้ามจับ จากนั้นตัดให้พอดีด้ามจับเป็นอันเสร็จ ส่วนผมจะแปะไว้ทั้ง 2 ด้านเลยครับ ด้านละเบอร์ ช่วยให้ด้ามหนึ่งเรามีใช้ถึง 2 เบอร์ ไม่ต้องซื้อด้ามจับเยอะครับ ซึ่งเจ้ากระดานขัดทั้ง 3 ขนาดยังออกแบบมาให้มีขนาดที่เหมาะสมกับการเข้าซอกได้ดี ก่อนหน้านี้เวลาที่ผมต้องขัดชิ้นงานที่มีซอกเล็กๆ ผมจะใช้วิธีขัดด้วยการจับกระดาษทรายแบบกระดาษขัดเข้าร่องเลย ไม่ได้ใช้พวกด้ามจับ เพราะพวกด้ามจับมันใหญ่บางทีก็เข้าซอกไม่ได้นะครับ แต่พอมีด้ามจับอันนี้มันทำให้ผมทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วประโยชน์ที่ดีที่สุดเลยนะครับ คือท่านผบ.เลิกบ่นผมนะครับ เรื่องจากขยะงาน gunpla มันเยอะมากจนเกินไปทำให้โลกร้อน ใครที่หาอุปกรณ์ช่วยในการขัด gunpla ผมแนะนำเลยครับ ชีวิตดีขึ้นแบบ 200% วันนี้ช่อง Hobby By Tang & Jah ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย